สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับกลับมาพบกับรายการโหนเศรษฐกิจโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยในอีก episode หนึ่งนะครับแน่นอนนะครับว่าในสัปดาห์นี้มีหลายเรื่องหลายราวที่เราจะต้องติดตามและก็พูดคุยกันนะครับเพราะว่า บรรยากาศของเศรษฐกิจโลกนั้นมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโลกจะซึมตัวต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหนสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาจะเป็นอย่างไร และบรรยากาศของโลกนั้น สถานการณ์ความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์นั้นยังคงเกิดขึ้นไหมทั้งรัสเซียยูเครนและในพื้นที่ต่างๆครับ แต่แน่นอนนะครับว่ารายการนี้เราจะติดตามเรื่องเศรษฐกิจเป็นสำคัญว่าทิศทางเศรษฐกิจ ปัจจุบันเป็นอย่างไรอนาคตเป็นอย่างไรแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับว่าที่จะต้องติดตามบรรยากาศโดยรวมของทั้งโลกว่าจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไร ติดตามรายการนี้กันทุกสัปดาห์ได้นะครับและอย่าลืมนะครับช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของมหาวิทยาลัยหอการค้าหน่อยช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้นะครับเป็นประจำและเราก็จะพูดคุยในเรื่องต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมครับแน่นอนนะครับว่าในช่วงนี้มีหลายเรื่องหลายราวที่ผู้คนคุยกันครับไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของเศรษฐกิจโลกว่าจะเป็นอย่างไรเฟดนั้นจะตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่เพราะว่าเจอโรมพาเวลก็ออกมาพูดนะครับบอกว่าต้องการเห็นสถานการณ์ของเศรษฐกิจสหรัฐที่ซึมลง และการว่างงานมากขึ้นกว่านี้ถึงจะกดเงินเฟ้อลง บางคนก็บอกว่าเฟดไม่ควรขึ้นดอกเบี้ยอีกแล้วพูดโดยผู้ว่าการธนาคารกลางของสหรัฐในบางสาขานะครับบางคนก็บอกว่าควรจะขึ้นอีกหนึ่งครั้งแต่ที่สำคัญคือเฟดนั้นจะลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่กลายเป็นประเด็นสำคัญนี่คือฟากฝั่งสหรัฐนะครับแต่พอมาฟากฝั่งของทางด้าน สถานการณ์ในตะวันออกกลางหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะสถานการณ์ของตะวันออกกลางในครั้งนี้เนี่ยระหว่างสงครามอิสราเอลกับฮามาสนั้นจะขยายบานปลายไปเป็นสงครามที่กว้างขวางขึ้นและจะเป็นผลกระทบต่อราคาน้ำมันและบรรยากาศของเศรษฐกิจโลกหรือไม่ซึ่งแน่นอนครับว่านี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นทองคำปรับตัวสูงขึ้นและก็หุ้นนั้นปรับตัวลดลงโดยเฉพาะยิ่งหุ้นไทยนะครับ และที่สำคัญก็คือหลายคนก็บอกติดตามถึงสถานการณ์ของกระเป๋าดิจิทัลซึ่งล่าสุดก็ยังไม่ชัดเจนแล้วครับว่าจะนำเงินมาจากไหนและสถานการณ์ของกระเป๋าดิจิทัลหรือ digital wallet นั้นจะมีรายละเอียดอย่างไรเพราะณวินาทีนี้คณะอนุกรรมการตลอดจนคณะกรรมการที่ทำงานเรื่อง digital wallet นั้นยังไม่ได้มีการประชุมหาข้อสรุปที่ชัดเจนนี่ก็ใกล้สิ้นเดือนตุลาคมนะครับทุกคนก็เลยตั้งประเด็นว่าเอ๊ะ แล้วสถานการณ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรขณะเดียวกันก็มีการพูดกันแล้วครับว่า ทิศทางเศรษฐกิจไทยตอนนี้มันฟื้นจริงหรือยังทำไมบรรยากาศข้างนอกบอกว่าฟื้นแต่คนในประเทศหลายคนบอกว่ายอดขายยังไม่กระเตื้อง และที่สำคัญอีกก็มีการถามมาแล้วครับว่านายกรัฐมนตรีนั้น ทำไมถึงเดินทางไปต่างประเทศบ่อยนะครับ สิ่งที่เราจะเริ่มต้นคุยก็คือว่าที่ผ่านมาครับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนั้น ได้รับการโปรดเกล้าและก็ดำรงตำแหน่ง อย่างเป็นทางการทั้งคณะรัฐมนตรีตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2566 และจนถึงปัจจุบันครับเกือบ 2 เดือน เราเห็นเลยนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนั้นได้เดินทางไปยังประเทศต่างๆอย่างมากมาย คำถามที่สำคัญบางคนก็ตั้งประเด็นแล้วครับว่า ทำไมถึงไปเมืองนอกบ่อย ประเด็นที่2คือไปแล้วได้ประโยชน์อะไรกับประเทศไทย เราคงต้องเห็นเลยนะครับว่าเวทีแรกที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินทางไปคือเวทีของสหประชาชาติครับที่สหรัฐอเมริกานั้นเราพบว่านายกรัฐมนตรีนั้นได้พบกับผู้นำของทั้งโลกจะเห็นเลยนะครับว่าการพบกับเลขาธิการของสหประชาชาตินั้นทำให้เป็นการเปิดตัวว่านี่คือผู้นำคนใหม่ของประเทศไทยและมีแนวนโยบายอย่างไรจะได้บอกกับสังคมครับจุดสำคัญต่อมาก็คือเราจะเห็นการที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินทางไปที่ประเทศในอาเซียนครับไม่ว่าจะเป็นเจอนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะครับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตสมเด็จฮุนมาเน็ตหรือการไปพบกับนะครับนายกรัฐมนตรีหลี่เสียนลุงของสิงคโปร์ นี่คือการเดินทางไปพบปะในฐานะของผู้นำรัฐบาลไทยซึ่งอยู่ในอาเซียนไปพบกับผู้นำอาเซียนครับ ประเทศต่างๆจะได้ทำความสัมพันธ์ในเชิงของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นปกตินะครับของผู้นำประเทศเมื่อ เปลี่ยนแปลงตำแหน่งเข้ามาเป็นผู้นำคนใหม่การไปพบปะกับผู้นำประเทศต่างๆสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นปกติ แต่นายกรัฐมนตรีเองก็ได้เข้าไปอีก3ประเด็นกับประเทศต่างๆก็คือ1ครับ ทำในเรื่องของการเปิดการเจรจาพูดคุยเกี่ยวทางด้านการค้านะครับการค้าระหว่างประเทศ2คือการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่าง2ประเทศและ3คือการชักจูงการลงทุนครับซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดนั้น นายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินทางไปที่ประเทศจีนในวันที่ 17-18 ครับในโครงการ1แถบ1เส้นทางหรือว่า Belt and Road Initiative การเดินทางไปที่ประเทศจีนนั้นนอกจากจะพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็ได้พบปะกับนายกรัฐมนตรีของรัสเซียคือ วิลาดิเมียร์ปูตินนะครับซึ่งนั่นคือการไปพบปะพูดคุยในหลายเรื่องหลายราวและในสัปดาห์ที่แล้ว นายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางไปที่กรุงริยาดประเทศ saudi arabia ซึ่งเป็นประเทศชั้นนำของตะวันออกกลาง และแน่นอนครับว่าเป็นตลาดใหม่ของประเทศไทย การเดินทางไปของนายกรัฐมนตรีนั้นนะครับในวันที่ 20 ตุลาคมนั้นเป็นการเดินทางไปประชุมในกรอบของอาเซียนกับ GCC หรือว่า Gulf Cooperation Council สภาความร่วมมือของ อ่าวในตะวันออกนะครับตะวันออกกลาง ซึ่งแน่นอนว่าการประชุมในครั้งนั้นได้มีการตกลงกันระหว่างอาเซียนกับทางด้านกลุ่มประเทศ 6 ประเทศในตะวันออกกลางนะครับในการที่จะร่วมมือกันในการส่งเสริมการค้าและการลงทุน แต่แน่นอนครับว่าก็มีการแถลงการร่วมเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุด ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ทั้งโลกจับจ้องมองอยู่ก็คือสถานการณ์เกี่ยวกับสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส เรามาเริ่มรู้จักกันก่อนครับว่า GCC คืออะไร ความร่วมมือของนะครับอ่าวในตะวันออกกลาง หรือ Gulf Cooperation Council ซึ่งมีประเทศในสมาชิกในกลุ่มนี้ทั้งหมด 6 ประเทศครับ ซึ่งเราจะเห็นภาพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น saudi arabia คูเวต บาเรน กาตาร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และก็โอมานครับ คำถามสำคัญกลุ่มนี้ใหญ่แค่ไหน 6 ประเทศใน 15 ประเทศในตะวันออกกลางนั้น มีขนาดเศรษฐกิจถึงประมาณ 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดยที่มีประชากรเกือบ 60 ล้านคน โดย saudi arabia ครับเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดคือ 32 ล้านคน และเป็นประเทศที่มีมูลค่าการค้าขาย การค้าส่งออกการนำเข้ากับประเทศไทย สูงสุดประเทศหนึ่งในตะวันออกกลางนะครับ ตรงจุดนี้เองนะครับกลุ่มประเทศนี้มีสมาชิก 60 ล้านคน และกำลังจะผูกพันกับกลุ่มอาเซียน และ saudi arabia นั้นก็ได้เปิดความสัมพันธไมตรีกับประเทศไทย และก็จะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมากขึ้น ในสิ้นปีนี้นะครับภาคธุรกิจไทยจะไปเปิดงานแสดงสินค้าไทย เปิด ในเรื่องของความร่วมมือระหว่างไทยกับ saudi arabia โดยนักธุรกิจไทยจะเดินทางไปเปิดบูธนะครับที่ Thailand Pavilion ที่ประเทศ saudi arabia ประมาณกลางเดือนธันวาคมครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในบรรยากาศในช่วงนั้นทางหอการค้าไทย และผมเองก็จะเดินทางไปที่ saudi arabia จะไปถ่ายทอดบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรที่ไทยกับ saudi arabia จะมีความร่วมมือกับทางด้านภาคธุรกิจร่วมกันนะครับ ในส่วนนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่านอกจากความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยกลุ่มประชากร 6 ประเทศนั้นจะมีรายได้ต่อหัวสูงครับรายได้ต่อหัวเนี่ยนะครับจะตกอยู่ที่ประมาณนะครับ 20,000 ดอลลาร์ต่อคนต่อปีขึ้นไปครับโดยเฉพาะยิ่งประเทศกาตาร์นะครับมีรายได้ต่อหัวประมาณ 90,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปี และ saudi arabia จะมีประมาณ 50,000 ดอลลาร์ต่อคนต่อปีถามว่าสูงไหมเทียบกับประเทศไทยที่เรามีรายได้เฉลี่ยประมาณ 7,000 ดอลลาร์ต่อคนต่อปีนะครับ ดังนั้นแสดงว่ากลุ่มนี้ประชากร 60 ล้านคนใกล้เคียงกับประเทศไทย มีอำนาจซื้อสูงจะเป็นตลาดที่โดดเด่นในอนาคตครับ ทางด้านกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง 15 ประเทศนั้น เราจะมีการค้าขายในปัจจุบันนะครับประมาณ 4 แสนล้านบาทโดยประมาณ ตัวเลขล่าสุดนะครับ ปีที่แล้วทั้งปี 380,000 ล้านบาท แต่ปีนี้น่าจะตกอยู่ที่ 4 แสนล้านบาท สินค้าที่ประเทศเหล่านี้นำเข้าจากไทยในตะวันออกกลางที่นำเข้าจากไทยก็คือสินค้าประเภทรถยนต์ครับ ข้าว เครื่องปรับอากาศ ไม้ผลิตภัณฑ์ยาง อัญมณีอาหารทะเลกระป๋อง เครื่องจักรกล เคมีภัณฑ์และตู้เย็น เป็นสินค้าที่คนชั้นกลางใช้ และเป็นสินค้าที่ประเทศไทยนั้นผลิตได้ดีและโดดเด่นในเวทีโลก ถ้ามาดูเฉพาะประเทศ saudi arabia นะครับ ประเทศ saudi arabia นั้นมีการค้าขายกับไทยเนี่ยนะครับประมาณปีละเกือบ 80,000 ล้านบาทครับ หรือว่าถือเป็น 1 ใน 5 ของตะวันออกกลางทั้ง 15 ประเทศ 20% นะครับ และก็นำเข้าสินค้าใกล้เคียงกัน ดังนั้นกลุ่มนี้ถ้าร่วมมือกับอาเซียน ร่วมมือกับไทย ทั้งส่งเสริมการค้าและการลงทุนร่วมกัน จะเป็นตลาดที่สำคัญกับประเทศไทย และนำพาให้เศรษฐกิจไทยนั้นเติบโตได้อย่างโดดเด่นครับ คำถามต่อมาคือท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน และทีมงานไปประชุมอาเซียน GCC แล้วได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้าง 1ครับต้องได้ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน ท่านนายกรัฐมนตรีพูดเลยนะครับว่าได้พบปะกับนายกรัฐมนตรีนะครับของ saudi arabia คือนะครับ ผู้นำประเทศนะครับที่เป็นเจ้าชายได้เข้ามาพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีตามภาพที่เห็นนะครับมีการคุยกันอย่างดี และทำให้ประเทศไทยนั้นได้มีการเดินทางนะครับไปรับ แรงงานไทยที่อิสราเอลโดยผ่านน่านฟ้าตะวันออกกลางเป็นผลพวงผลพลอยได้ที่เกิดขึ้น และได้มีการพูดคุยกับภาคธุรกิจเอกชนของ saudi arabia ซึ่งผลตอบรับออกมาอย่างดีครับนายกรัฐมนตรีบอกว่าเอกชนของ saudi arabia นั้นสนใจที่จะผลักดันให้เกิดความร่วมมือในภาคการเกษตร ปศุสัตว์ อาหารและก็พลังงานครับ เราเคยได้ยินข่าวก่อนหน้านี้ว่า saudi arabia นั้นมีความสนใจลงทุนทางด้านเกี่ยวกับสุขภาพ และก็ทางด้านพลังงาน ซึ่งจะมีวงเงินลงทุนสูงถึงประมาณแสนถึง300,000 ล้านบาทนะครับ จุดนี้เองความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นนั้นเป็นความสัมพันธ์ที่ออกมาดูดี สานสัมพันธ์ต่อเนื่องตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วที่เปิดความสัมพันธ์ที่ดีกับ saudi arabia จนมาถึงรัฐบาลชุดปัจจุบันครับ และทำให้รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านปราณปรีก็ออกมาบอกแล้วครับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ขับเคลื่อน การ ทำงานร่วมกันในเชิงรุก และนี่คือจุดที่เป็นผลพลอยได้ที่ได้จากการเยือนนะครับ saudi arabia ล่าสุดของคณะรัฐบาลนำโดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ ถามว่าจุดต่อมาคือพื้นที่ของตะวันออกกลางนะครับ15 ประเทศ และในกลุ่ม GCC 6 ประเทศ เป็นพื้นที่ที่ผูกพันใกล้ชิดกับสถานการณ์ที่ทั้งโลกกังวลอยู่ในปัจจุบันคือสถานการณ์สงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาครับ ซึ่งแน่นอนว่านี่คือบริเวณของทางด้าน GCC นะครับ GCC เองอยู่ใกล้กับฉนวนกาซาค่อนข้างมาก และการประชุมระหว่างอาเซียนกับ GCC จึงออกแถลงการร่วมกันครับ แถลงการนี้น่าสนใจนะครับ แถลงการนี้บอกว่าประณามทุกฝ่ายในทุกกรณีที่โจมตีพลเรือนครับ และก็อยากให้มีการคุ้มครองพลเรือนนะครับ และเปิดช่องทางมนุษยธรรมระหว่างประเทศ จุดสำคัญมากๆคือเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันพลเรือน ซึ่งตอนนี้ข่าวล่าสุดออกมาฮามาสนั้นปล่อยผู้สูงอายุชาวอิสราเอลมาแล้ว2คน มีทิศทางในเชิงบวกนะครับ และก็ต่อมาครับก็คือขอให้ทุกฝ่ายนั้นเข้าไปแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง โดยใช้สันติวิธี และข้อเสนอของซาอุนะครับขอให้ทางด้านสหภาพยุโรป และสันนิบาตอาหรับ ซึ่งก็จะมีทางด้านอียิปต์และก็ทางด้านจอร์แดนเข้ามาฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ ถ้าใครดูสถานการณ์ตอนนี้ของ สถานการณ์สงครามระหว่าง นะครับอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสล่าสุดนั้นแม้ว่าปฏิบัติการทางการทหารเกิดขึ้นก็จริง แต่สหภาพยุโรปได้เริ่มเข้าไปแล้ว เริ่มมีการประชุมสันติภาพที่อียิปต์แล้วนะครับ และก็เริ่มที่จะมีข่าวคราวถึงการปล่อยตัวประกันเปิดช่องทางมนุษยธรรม แน่นอนว่าบรรยากาศของการสู้รบอาจจะยังมีแต่ช่องทางการทูตนั้นเปิดช่องไว้อย่างโดดเด่นครับเห็นบอกว่าผู้นำของทางด้านฝรั่งเศสน่าจะเดินทางไปยังอิสราเอล กระแสตอบรับของนานาชาติที่จะทำให้บรรยากาศของอิสราเอลกับปาเลสไตน์นั้นคลี่คลายไปในเชิงสันติภาพเริ่มโดดเด่นขึ้น ตลาดหุ้นตลาดน้ำมันและก็ตลาดทองคำนั้นรอดูสถานการณ์นะครับทุกคนไม่ไว้วางใจว่าสถานการณ์เหล่านี้จะเกิดการขยายตัวลุกลามมากน้อยแค่ไหนเพราะล่าสุดสหรัฐอเมริกาเองก็ขอให้คนสหรัฐอเมริกานั้นได้อพยพลี้ภัยออกจากเลบานอน แน่นอนครับว่าตรงจุดนี้ชี้ไม่ได้ว่าสงครามจะขยายใหญ่แค่ไหนแต่เวทีสันติภาพนั้นเดินหน้าต่อไปอย่างเต็มที่และการที่ saudi arabia นั้นแกนนำของ GCC ออกมาประกาศว่าอยากให้เกิดช่องทางสันติภาพและเริ่มมีการปล่อยตัวประกันเริ่มมีนานาชาติเข้ามาคุยในเวทีสันติภาพสถานการณ์ของสงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์ในกลุ่มฮามาสไม่น่าเป็นปัจจัยเสี่ยงรุนแรงจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับต้องตามอย่างใกล้ชิด แต่จุดหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินทางไปที่ประเทศจีน ในวันที่ 17-18 ตุลาคมก็คือสถานการณ์ที่จีนนั้นได้เปิดรับนานาชาติครับได้เข้าไปแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันและเฉลิมฉลอง เส้นทางสายไหมหรือ Belt and Road Initiative ที่จีนนั้นตั้งต้นเริ่มต้นเมื่อ 10 ปีที่แล้วฉลองครบรอบ 10 ปีครับ ตามข่าวบอกว่ามีผู้นำถึง 140 ประเทศนั้นได้เข้าไปร่วมในโครงการนี้ทั้งตัวผู้นำรัฐบาลและตัวแทนของรัฐบาลครับภาพที่ออกมาจะเห็นเลยนะครับว่า Belt and Road Initiative นั้นเป็นจุดที่ผู้นำโลกนั้นได้มายืนถ่ายรูปเป็นสักขีพยานร่วมกันและท่านรัฐมนตรีเศรษฐาก็ยืนอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับกรณีของ Belt and Road นั้น มี 140 ประเทศที่เข้ามา ร่วมในโครงการนี้ในเรื่องของการมาประชุมในครบรอบปี 10 แต่มีทั้งหมด 154 ประเทศครับที่เข้ามาเซ็น MOU ในการร่วมโครงการกับประเทศจีน และแน่นอนครับว่าเมื่อเรียงตามตัวอักษรตั้งแต่ A ถึง C แล้วประเทศไทยเองก็อยู่ในระดับที่ 137 นะครับ กรณีนี้เป็นการร่วมมือกันยิ่งใหญ่มากที่สุดโครงการหนึ่งของโลกที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานและความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างกันให้เกิดมากขึ้นถ้าเรามาดูภาพของตัวเส้นทางสายไหม แนวใหม่ที่คนจีนเรียกว่าอีใต้อีลู่หรือที่เรารู้จักคือ BRI คือ Belt and Road Initiative ผ่านหลายประเทศมากครับ และนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ประเทศจีนนั้นจึงสามารถเป็นกาวใจในสถานการณ์ของสงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์ได้เพราะเส้นทางที่จีนนั้นผ่านไปยังเส้นทางถนนที่เป็นสีฟ้านั้นจะผ่านอิหร่านครับ ดังนั้นความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับตะวันออกกลางนั้น มีความสัมพันธ์สูงไม่ว่าเป็นอิหร่านหรือทางด้าน saudi arabia ดังนั้นการที่จะ มีการทำให้เกิดสันติภาพเกิดขึ้น โดยรัสเซียกับจีนก็สนับสนุนสันติภาพในตะวันออกกลางนะครับ และอาจจะมีกาวใจสำคัญคือจีน รัสเซีย อิหร่าน และก็ทางด้าน saudi arabia แน่นอนครับเมื่อประเทศยุโรปเข้ามา จะทำให้สันติภาพในตะวันออกกลางนั้น น่าจะเกิดขึ้นไม่ยากเกินไป แต่เรากลับมาที่ BRI ครับ คือ Belt and Road Initiative นี่คือเส้นทางสายไหมทางถนนสีฟ้า และเส้นทางสายไหมทางทะเลนะครับ ก็คือเส้นสีชมพูครับ ในนี้จะผ่านประเทศไทยด้วยตามโครงการของจีน แต่เส้นทางทางถนนนั้น จีนก็จะพยายามสร้างเส้นทางเชื่อมในการที่จะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูง ตอนนี้มาที่ลาวแล้ว และจะลงมาที่ไทยนะครับ ตรงจุดนี้เองเราเห็นนะครับว่าจีนเองก็แบ่ง part ส่วนต่างๆ ในการแสดงความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ ในทั้งโลก 154 ประเทศที่เซ็น MOU ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นอินโดไชน่า นะครับที่จีนมองผูกพันกับอาเซียน แล้วก็เป็นทางด้านบังคลาเทศอินเดียนะครับที่ผูกพันกับเอเชียใต้ แล้วก็ไปทางด้านเอเชียตะวันตกและตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นเรื่องที่จีนนั้นผูกพันกับทั้งเอเชียและลากไปยังยุโรป จุดสำคัญมากๆนะครับในโครงการนี้ ที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้ไปที่การประชุมครบรอบ 10 ปีของ BRI นายกรัฐมนตรีคุยกับใคร และได้อะไรมาบ้าง เราเห็นนะครับว่าภาพที่น่าจะได้เราจะเห็นการที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้ไปคุยกับธุรกิจยักษ์ใหญ่ของจีน ทั้งทางด้านการเงิน นะครับ ทั้งทางด้าน IT นะฮะการเงินคือผิงอัน IT คืออาลีบาบา หัวเว่ยหรือบริษัทต่างๆ ได้ไปพูดคุยและก็มีการ นะครับสร้างความเข้าใจร่วมกันว่าอาจจะมีการส่งเสริมการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ตลอดจนในเรื่องของ e-commerce นะครับ และที่สำคัญมากๆ มีการคุยกันระหว่าง การท่องเที่ยวของประเทศไทย กับองค์กรชั้นนำของจีนนะครับ 8 องค์กร ในการที่จะส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยให้โดดเด่น เพราะตอนนี้นอกจากปัญหาเหตุการณ์ยิงกันที่พารากอนแล้วนะครับ ยังมีปัญหาที่คนจีนนั้นได้รับข้อมูลข่าวสารในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าการมาเที่ยวในเมืองไทยนั้นไม่ปลอดภัย ททท.บอกว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขให้คนที่โพสต์ข้อความไม่ดีหายไปจากระบบได้ แต่เราสามารถเติมข้อความดีๆ เข้าไปให้คนจีนเข้าใจได้ และทำให้ตลาดท่องเที่ยวของเมืองไทย ซึ่งคนจีนสนใจอยู่แล้ว ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง และ ทำให้เขาพร้อมมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น นี่คือสิ่งที่อาจจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยทั้งด้านการค้าระหว่างกัน การท่องเที่ยวระหว่างกัน และการลงทุนระหว่างกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นประโยชน์อีกจุดหนึ่งก็คือว่า โครงการเส้นทางสายไหมที่เกิดขึ้นนั้น เป็นการเชื่อมโยงพอดีกับรัฐบาลไทย ที่ได้เปิดโครงการในเรื่องของสะพานเศรษฐกิจที่เชื่อมฝั่งอันดามันกับฝั่งแปซิฟิกนะครับ หรือที่เรียกว่าโครงการ Land Bridge ซึ่งในการประชุมของครม.กลางเดือนตุลาคมก็บอกว่ารัฐบาลรับทราบโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมอันดามันกับอ่าวไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และโครงการนี้ถ้าดูดีๆนะครับ เป็นโครงการที่ทำให้ประเทศไทยนั้นมีการเชื่อมโยงจากท่าเรือชุมพรไปยังท่าเรือระนอง และแน่นอนครับว่าสิ่งที่ไทยเองพยายามที่จะเชื่อมโยงและบอกให้ทั้งโลกเห็นคือเป็นการเชื่อมโยงเส้นทางการเดินทางทั้งจากทางบกคือจากจีนลงมาและกระจายสินค้าออกไปยังฝั่งยุโรปได้ก็คือผ่านอันดามันหรือฝั่งสหรัฐอเมริกาแปซิฟิกทางอ่าวไทย นะครับและอาจจะเชื่อมโยงต่อไปทางใต้เพื่อลดการคับคั่งของช่องแคบมาลากาที่เป็นเส้นทางการเดินเรือในปัจจุบัน จุดที่สำคัญมากๆนะครับครม.เองรับทราบโครงการนี้ในวันที่ 16 ตุลาคมในการประชุมครม.และก็บอกว่าโครงการลงทุนทั้งหมด 1 ล้านล้านบาทนั้น จะเริ่มต้นเฟสแรก 5 แสนล้านบาท และหลังจากที่ครม.นั้นได้รับทราบโครงการแล้วก็จะทำการโรดโชว์ เดินทางไปบอกชาวต่างประเทศว่าสนใจโครงการนี้หรือไม่ไปรับฟังความเห็นอย่างท่าทีครับ ซึ่งการที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินทางไปที่ประเทศจีนและ saudi arabia เชื่อว่าโครงการ Land Bridge ของประเทศไทยนั้นได้มีการไปพูดคุยกับทางด้านภาคราชการกับภาคเอกชนทั้งในกลุ่มของจีน BRI ที่เข้าไปร่วมกัน100 กว่าประเทศพร้อมๆมาตะวันออกกลางครับ ในโครงการนั้นไทม์ไลน์นะครับหรือเส้นทางก็บอกว่า เส้นทางการทำงานคือพฤศจิกาปี 66 ปีนี้จนถึงมกราคม 67 นั้นจะทำการโรดโชว์ หลังจากนั้นจะเริ่มที่จะดูว่าจะมีการร่วมมือร่วมทุนกับเอกชนเปิดรับให้เอกชนเข้ามาร่วมมือกันอย่างไรซึ่งตรงจุดนี้นะครับ ประมาณนะครับเมษาถึงมิถุนาปี 68 ก็จะเริ่มต้นในเรื่องของกระบวนการคัดเลือกเอกชนที่เข้าร่วมออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินและอาจจะเริ่มต้นนะครับทำสัญญาได้กรกฎาคมสิงหาปี 68 และเริ่มก่อสร้างเปิดดำเนินการได้ในปี 2573 นี่คือไทม์ไลน์ครับ แต่จะเกิดขึ้นหรือไม่จริงหรือไม่จะทำได้แค่ไหนรายการโหนเศรษฐกิจจะเจาะทีละเรื่องเลยนะครับ และเราก็จะเจาะในเรื่องของ Belt and Road Initiative จะเจาะในเรื่องของ Land Bridge ใน episode ถัดๆไป แต่สำหรับ episode นี้นั่นคือสิ่งที่เราตอบนะครับว่าการที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินทางไปต่างประเทศเราจะได้คำตอบว่าเป็นการส่งเสริมการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยในระยะยาว ส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ประเทศที่นายกรัฐมนตรีได้ไปเยือนได้ไปพูดคุยส่งเสริมเปิดตลาดการท่องเที่ยวให้การท่องเที่ยวนั้นกลับมาพลิกฟื้นได้อย่างรวดเร็วและ 3 คือเปิดการลงทุนให้เข้ามาในประเทศไทยเพื่อให้เศรษฐกิจไทยนั้นเติบโตได้ในระยะยาว 5% ขึ้นไปครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของสถานการณ์ ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศไทยภายใต้ปัจจัยเสี่ยงต่างๆมากมายสหรัฐและทั้งโลกเศรษฐกิจซึมตัวมากน้อยแค่ไหนในปีหน้าดอกเบี้ยจะขึ้นอีกมากไหมสถานการณ์ตะวันออกกลางระหว่างสงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์จะเป็นความเสี่ยงของโลกไหม เศรษฐกิจไทยที่ตอนนี้ฟื้นตัวแบบ K-shape มีการแผ่วแรงในการฟื้นตัวเศรษฐกิจอยู่ เพราะว่างบประมาณยังไม่ออก โครงการต่างๆของภาครัฐยังไม่ได้ออกมาเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน แต่รัฐบาลได้วางรากฐานว่าการส่งเสริมการค้าการท่องเที่ยวการลงทุนระหว่างกัน น่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้ในปีหน้า และค่อยมาตามกันนะครับว่าทิศทางเศรษฐกิจไทยในสัปดาห์ถัดๆไปในอนาคตจะเป็นอย่างไร และโครงการต่างๆที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระเป๋าดิจิทัลหรือ digital wallet หรือโครงการที่รัฐบาลจะผลักดันเรื่องสะพานเศรษฐกิจและเรื่องอื่นๆ จะเป็นอย่างไร นี่คือทั้งหมดของรายการโหนเศรษฐกิจโดยมหาลัยหอการค้าไทยในสัปดาห์นี้นะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้รายการโหนเศรษฐกิจโดยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยต้องลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ